อดีตที่ผิดพลาดหรือทั้งหมดนี้เรามาดูงี้ดีๆจ้ะ ผิดพลาดบางคนทำไง ผิดพลาดบางคนไปผิดศีลอย่างเงี้ย ไปกินเหล้าอย่างเงี้ยจ้ะ ไปโกหกเนี่ยฮะ โกหกมาบ่อยๆเลย ผิดศีลกินเหล้า เล่นการพนันอย่างเงี้ย บ่อยๆเลย สิ่งที่ให้คำแนะนำคืออย่าไปนึกถึง แต่ณเวลานี้นี่ ไม่ใช่อย่างนั้นนะ ผิดศีล กินเหล้าหรือว่าเล่นการพนันหรืออะไรยกตัวอย่างอะไรพวกเนี้ย เราต้องดูเงื่อนไขครับว่ากทมขอจ้ะ ทำไมเราต้องผิดศีล ถือว่ากินทำไมต้องกินเหล้า ก็ต้องย้อนอดีต ก่อนหน้านี้ แล้วดูเหตุการณ์คำว่ากินเหล้านี่แล้วก็ดูคืออะไร ก็จะเกิดจาก เขามีการบังคับให้กิน บังคับโดยเขามีโชว์รูปนู้นนี้ให้ดู กินแล้วดีนะกินแล้วแข็งแรง กินแล้วนี่สังคม ยอมรับเลยว่าดีอะไรเงี้ย ยอมรับว่าเป็นพวกเข้าสังคมดีได้อะไรเงี้ย แล้วก็มีสิ่งแวดล้อมเราบังคับก็คือตกลงคือกิน แล้วตัวเองก็กินมาเรื่อยๆเรื่อยๆมันคืออะไรอ่ะ อดีตจ้ะ อดีต เป็นผู้ที่ โฆษณาเหล้า ก็คือ เชิญชวนหรือบังคับให้โคกินน่ะ ตกลงเราอยู่ในตำแหน่งต้องกินเหล้านี่นะฮะ แล้วก็มีโฆษณานี่ไงเขาก็มาโฆษณาให้กิน อดีต เราก็อยู่ในกลุ่มที่บังคับให้คนหนึ่งก็กินหรือกี่คนกินล่ะ นี่ฮะเราก็ได้องค์ประกอบแล้วว่าเนี่ยมีสิ่งแวดล้อมบังคับว่าให้กิน หรือเมา สมัยหลวงพี่ตอนนั้นน่ะ ตอนที่ ปีหนึ่งไงนะปีหนึ่งของอีกสถาบันหนึ่งอะ สถาบันล่าสุดอ่ะ เขารับน้องที่แถวเกาะเสม็ดจ้ะ แถวนั้นน่ะเขาก็เหมานี้เลยทั้ง รีสอร์ทเลยจ้ะเพราะว่า ก็มีพี่ด้วย ก็มีพี่รหัสอะไรเงี้ยฮะ มีอะไรสารพัด เขาก็ทำสิ่งแวดล้อมคือบังคับกินน่ะแต่เราไม่จ้ะ เราก็เป็นแบบงอๆเลยแล้วก็เป็นภาพ วาดเราเป็นพวกที่แบบ ว่าแบบ ไม่กินอ่ะ คือเป็นแบบว่าไม่ใช่สังคมอย่างนี้อะไรเงี้ยเขาก็เข้าใจอ่ะเขาก็ไม่อะไรกับเรา จะสังเกตนะองค์ประกอบทั้งหมดเนี่ย คือเราเป็นผู้ อดีตเราเป็นผู้ทำสิ่งที่เราเป็นในวันนี้เนี่ย คือเราเป็นคนโฆษณา เราเป็นคน บังคับให้คนกินในอดีต เราเอาเงินให้คนนี้ให้มีเงินซื้อเหล้ากินเนี่ยทุกอย่าง หรือแม้แต่คำว่าโกหกก็เหอะ คือไปดูองค์ประกอบจ้ะเราจะเห็นอดีตชัดเลยว่ามันคืออะไร อย่างนั้นอ่ะ งั้นการกินเหล้านี่เกิดจากอะไร เกิดจาก ไปทำคู่กรรมคู่เวรไว้จ้ะ เช่นตอนอดีตเป็นผู้โฆษณากินเหล้าเงี้ย ทำให้ชีวิตเขาพังเงี้ย ทำให้บริษัทยุทัศน์ไปทำลายบริษัทยุทัศน์เขาอะ คือไปเอาบาปมา เบียดเบียนทำลายบริษัทยุทัศน์นั่นแหละจ้ะไปรับเอาบาปนี่เขามาจากนิพพานเขาเลยนะ ก็เมื่อกี้เราบอกแล้วไงว่ามนุษย์เนี่ยก็เป็นธาตุ ส่วนบุญก็จะมาหล่อเลี้ยงให้เป็นบุญก็มีความสุขความสำเร็จ ถ้าบาปมาเนี่ยก็จะบังคับให้ทุกข์ ก็ดูดิคนบาปเป็นไงอะ หน้าตาร่างกายก็เป็นเดรัจฉานใช่ไหมจ๊ะ แล้วก็อะไรอ่ะ ก็ มันสุขมันสวยงามไหมล่ะ พอเราเห็นคนอย่างนั้นแล้วก็นี่คือคนบาป <laughs> ก็เห็นก็รู้อยู่ คนกินเหล้าอะไรเงี้ยก็รู้เนี่ยคนบาปแต่ก็กินกันเห็นปะ ทำไมต้องกิน เขาถูกบังคับจ้ะ บังคับด้วยอะไรบังคับด้วยคู่กรรมคู่เวร บังคับด้วยคู่กรรมคู่เวรจ้ะ แล้วก็ หรือแม้แต่โกหกหรือผิดศีลแต่ละข้อก็ตามจ้ะ หรืออะไรอะไรที่ผิดพลาดทั้งหมดอ่ะ เกิดจากคู่กรรมคู่เวรดังนั้น ถ้าจะบอกนะวันนี้คือจะบอกว่า อดีตพี่ผิดพลาดอย่าลืม แต่พอพูดคำนี้เอ๊ะมันไม่เหมือนกับที่ท่านบอกนี่ สังเกตไหมฮะเราค้นมาถึงตรงนี้แล้วอะ จะไม่แบบนั้นแล้วไม่ให้อดีตพี่ผิดพลาดลืมให้หมดเลย ไม่อะ อะไรทั้งหลายนี่เวลาผ่านเข้ามานี่จะมีคำถามเลยนะ พยายามหาคำตอบมันจะมีอะไรที่มันขัดอะ ทำไมต้องว่าอย่างนี้ด้วย แล้วก็มีคำตอบขึ้นมาแต่คำตอบนั้นเราก็ ไม่หาคำตอบแล้วก็ผ่านไปแต่มันจะสะดุดตลอดอะ ดังนั้นอดีตที่ผิดพลาดเราไม่ลืมจ้ะ เราจะลงรายละเอียด เพื่ออะไร เพื่อจะไปหาคู่กรรมคู่เวรเพื่อจะใช้หนี้ให้จบจ้ะ ไม่งั้นไม่จบ เพราะตอนนี้เรารู้การเปลี่ยนกทมขอให้เป็นบุญแล้วไง เรามาถึงขั้นตอนนี้แล้วอ่ะ งั้น แล้วเวลาบุญเนี่ยทำไมบอกให้นึกถึงบุญนะ นึกถึงบุญบุญบุญ บุญนั้นบุญนี้แล้วอดีตที่ผิดพลาดนั้นเรานึกถึงให้เป็นบุญไม่ได้เลยเหรอ เรา อดีตที่ผิดพลาดลืมไม่หมดเป็นต้นว่า เรากินเหล้างั้นเราอย่านึกถึง แต่รู้เปล่าว่า ผู้ที่บังคับให้เรากินเหล้าอ่ะ เขาเป็นคู่กรรมคู่เวรเราแล้วเราเองเนี่ย เดี๋ยวจะต้องไปบังคับให้เขากินต่อไปอีกนะ มันไม่จบจากมันเป็นวงจร แต่เราลืมแล้วอ่ะ เราไม่แก้ไขอันนี้ไงเราไม่อยากเจอคู่กรรมคู่เวรนี้คำว่าไม่อยากเจอคือเราไม่อยากแก้ไขแต่ไม่ใช่ว่าเราไม่อยากเจอ ยังไงก็ต้องเจอเพราะมันไม่ได้แก้ มันไม่ได้แก้จ้ะ เพราะนั้นอดีตที่พลาดหรือวันนี้เราไม่เอาอ่ะ เราไม่ว่าอย่างนั้นนะจ๊ะ แต่ใช้กับพวกด่วนๆด่วนๆเป็นต้นว่ามาแบบ แย่เลยแบบสลึมสลือแบบว่าไม่มีแรงจะสู้อะไรเลยเพราะฉะนั้นเอาแบบว่า อย่าพึ่งอะไรกับ ธรรมที่เป็นกิเลสเลยเอาแค่ให้หล่อเลี้ยงบุญไว้ก่อนบุญไว้ก่อนอย่างเงี้ย แต่ณครั้งนี้เราค้นเราทำงานจ้ะ เราต้องเข้าไปแก้ไขอ่ะ เข้าไปจบเรื่องราวไอ้จ้ะ แล้วเวลาเราจบเรื่องราวเนี่ยเราไม่ได้จบแค่เคสของเราว่ากินเหล้า เรากำหนดไปให้เกิดทั้งนิพพานทำบุญเลย ว่าเป็นเคสอย่างเงี้ยให้โหสิกรรม พอเรากินเหล้าเราก็เห็นเลย โอ้โหเราเองเนี่ย เป็นคน โฆษณานะเนี่ย โหเราบังคับให้เขากินนะเนี่ย เราเอาเงินให้เขากินเหล้านะเนี่ย เราสนับสนุนให้เขากินนะเนี่ย จ่ายเงินค่ารับน้องเงี้ย แล้วก็ระบุเลยให้กินเหล้า ไปซื้อเหล้ามางั้นเนี่ย แล้วชีวิตพังเลยนะ จากเดิมไม่เคยกินก็กินตั้งแต่ปีหนึ่ง กินไปเรื่อยไปทำงานก็พังไปเรื่อยไปเรื่อยเรื่อย แล้วก็เป็นมะเร็งตับตาย อายุสั้นๆเลยไปอุบัติเหตุตายอย่างเงี้ยฮะ มันทำลายกันอ่ะ มันดูเหมือนรักกันดูเหมือน อยากให้มีความสุขแต่ว่า คือการสังหารนะจ๊ะ แล้วเขาก็จะ วนกันทำเงี้ยต่อไปหนักขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลยจ้ะ เพราะเป็นยุคกาขาวไงจ้ะไม่รู้เรื่องอะไร เขาปิดบัง ดังนั้นอะไรจะมาเข้ามาหาเราจะเป็นเรื่องเศร้าเรื่องอะไร หรือผิดพลาดอะไรหรือเรื่องบุญอะไร เรารับหมดเลยจะเข้ามาเมื่อไหร่เราทำงานเลยเราแก้เลยจ้ะ เราไม่ใช่เลือกแค่ว่า งานนี้เราเอางานนั้นไม่เอาไม่ใช่จ้ะ ทุกงานคืองานบุญเลยจ้ะ ทุกงานคือโอกาสในการเกิดบริษัททัศน์ขึ้น และการที่อดีตที่พลาดแล้วเรานึกถึงได้แปลว่าเรากำลัง เข้าไปหาคู่กรรมคู่เวรนั้นเลยจ้ะซึ่งหายากยากอ่ะ การจะไปเจอเขานี่ยาก ผูกกันมาหลายชาติบางทียังไม่เจอเขาเอาไว้ใช้ตอนเด็ดๆอ่ะ แล้วเขาก็ลื้อเปิดขึ้นมาเพื่อจะจัดการกับเรา แต่คราวนี้มาแล้วก็เคลียร์เลยดีดีไม่ใช่เหรอ จะมีเท่าไหร่เราก็เคลียร์ให้หมดเพราะเป้าหมายเราคือที่สื่อทำของบุญอยู่แล้ว แล้วการทำอ่ะ ก็ทำเพราะเป็นพระผู้สร้างทำเพื่อพระผู้สร้างอยู่แล้ว แล้วก็รู้เลยโอ้โหนี่เราเป็นคน โฆษณาเหล้าเนี่ย เราเป็นคน บังคับให้เขากินเนี่ย เราเป็นคนสนับสนุนให้กินเนี่ยเราเป็น เจ้ามือให้กินเนี่ยเราเป็นคนให้เงินเนี่ย เราเป็นคนทำสิ่งแวดล้อมให้นี่ แล้วชีวิตเขาพังอ่ะนะ เขาก็เลยอาฆาตเลย คำว่าอาฆาตนี่ไม่จำเป็นว่าเขาตั้งใจอาฆาตรู้นี่นะ การกระทำนะมันบังคับของการอาฆาตทันทีเลยจ้ะ เขาบังคับด้วยบาป ด้วยบาปคือยังไงก็ต้องได้รับผลนะ ไปบังคับให้เขากินตัวเองก็ต้องถูกบังคับให้กิน มันอย่างเงี้ยบังคับแล้วก็จะหนักขึ้นไปเรื่อยๆ คำว่าหนักขึ้นเรื่อยๆคือมันจะไม่แค่หนึ่งคน มันจะเพิ่มเป็น2 3 4 5ไปเรื่อยเลย ไปทำชีวิตเขาหนึ่งคนพัง แล้วเขาเป็นเกี่ยวพันกับใครอะชีวิตพังเป็นแถบๆเลยจ้ะ เห็นไหมมันเยอะขนาดนั้น ดังนั้นมีเรื่องอะไรเนี่ย เราก็ตรองแล้วก็แก้เข้าไปอ๋อกินเหล้าตอนนั้นเรากินทำไมเรากินนะ โอ้เป็นเพราะอย่างนี้นี่เองนี่ อดีตเราก็ต้อง เหมือนคนสูบบุหรี่คนสูบบุหรี่ พอสาวไปปรากฏว่าอดีต ก็ไปลมควัน สัตว์ ไปลมควันแมลงเงี้ยจ้ะ ไป เอาควันไปใส่แมลงเอาไปใส่สัตว์อะไรเงี้ย นั่นฮะ คู่กรรมคู่เวรคือสัตว์นั้นแหละจ้ะ หรือคนคนนั้นหรือว่าสิ่งแวดล้อมนั้น เกิดการอาฆาตจองเวรทันทีคำว่าอาฆาตจองเวรก็ไม่จำเป็นว่าเขาต้องบอกว่าเขาอาฆาตนะ กำลังของบาปที่อยู่ใน ที่เขาบันทึกไว้ในนั้นอะ ในที่ไปทำเขาอะไปลมควันเขาแล้วตัวเองอะ จะมีบาป คือมีกิเลส ก็อยู่ในตัวเขาแล้วก็ตัวคู่กรรมคู่เวรและคำว่าคู่เวรไม่ใช่แค่หนึ่งนะ หนึ่งสามารถเป็นล้านก็ได้จ้ะ หนึ่งต่อล้านหรือหนึ่งต่อทั้งหมดทั้งนิพพานทำบุญก็ยังได้เลย ซึ่งตอนนี้เขาให้ทำเขาทำแบบนั้นแล้ว เขาพัฒนาถึงขั้นตอนนั้นแล้วอ่ะ หนึ่งต่อทั้งนิพพานทำบุญเลยอ่ะ ต่อทั้งทอดทำบุญทั้งหลายอย่างเงี้ย เพราะเขาพยายามจะไม่ให้จบสิ้นเลยอ่ะ เขาจะต้องยึดให้ได้หมดไง เราก็ไม่ยอมอยู่แล้วอ่ะ เราก็ต้องแก้ด้วยสามสิบทัศ ก็ไปลงควันเขา เขาอาฆาตจองเวร ด้วยบาปอะบังคับ ทำให้บังคับว่าต้องสูบ ต้องลมควันตัวเอง แล้วก็เวลาลมควันเอง เพื่อจะให้ดำเนินต่อไปเขาก็รู้สึกว่าดี รู้สึกลมควันแล้วมีความรู้สึกสูบแล้วปลอดโปร่งสูบแล้วโล่งสบาย อะไรเงี้ย แต่มันจะโล่งสบายได้ไงมันทำลาย พอไปทำลายเขานี่ เนี่ย พอเราสูบบุหรี่มาเราก็นึกถึงโอ้สูบบุหรี่นี้เป็นเพราะว่า แล้วก็ตอนสูบบุหรี่เนี่ยควันก็ไปทำร้ายคนอื่นอีก เราก็ นึกถึงบารมี30ทัศเลยจ้ะ แล้วก็ให้บารมี30ทัศเขา รักเขาเหมือนเรารักลูกเหมือนพ่อแม่รักเรางั้นนะ แล้วก็อโหสิกรรมเขาให้ เราอโหสิกรรม ให้บริษัทสิทัศน์เนี่ยและบริษัทสิทัศน์การให้รับอโหสิกรรมเนี่ยความรักความเมตตาเอื้อทอนให้เขา แล้วอโหสิให้เขา เขาจะได้มี บารมี30ทัศน์ซึ่งเป็นความรักความเมตตาเอื้อทอนเนี่ยเยอะๆพอถ้าเขามีเยอะเขาถึงจะให้เรามาได้แต่ถ้าเขาไม่มีแล้วเขาจะให้เรามาได้ยังไง เราต้องเป็นผู้ให้จ้ะ เหมือนบางคนเนี่ยเขามีลูกเนี่ย ถ้าไม่ให้บารมี30ทัศน์กับลูก ในความหมายคือไม่ให้สมบัติกับเขา เขาจะมีสมบัติได้ไง หรือเอาง่ายๆนี้กัน ไม่ให้บารมี30ทัศน์กับลูกเช่น ทำให้แบบเป็นบาปเป็นตึงเครียดอะไรไปอ่ะเด็กคนนั้นก็ ไม่มีจ้ะ แล้วไม่มีอะไรจะให้ด้วย นี่ยกตัวอย่างง่ายๆ แต่เมื่อให้บารมี30ทัศน์แล้วก็คือให้ ความรักความเมตตาเอื้ออาทรให้ความปลอดภัย ไม่ใช่ให้ความรักความเมตตาแล้วก็ให้บาปด้วยเป็นต้นว่า โกรธอาฆาต หรือว่า อารมณ์เสียเป็นบาปเป็นอะไรเละขึ้นมา แล้วก็สิ่งแวดล้อม ก็มีบาปกันด้วยอะไรด้วย ก็เอาบาปไปให้มันก็รับบาปเต็มๆเลยก็กลับมาอย่างเงี้ย คือต้องไปเข้าใจต้องไปดูดีๆจ้ะ จริงแล้วมันง่ายๆจ้ะ ไปดูไปนอนคิดไปนอนนึกไปตรองดูจ้ะ เราจะเข้าใจเองอ่ะ โดยจดจ่อไปที่ศูนย์กลางพระผู้สร้างล่ะ ศูนย์กลางกายที่หลวงปู่ที่ท่านเป็นพระต้นธาตุต้นธรรมนะอยู่จักรวาลพระต้นธาตุต้นธรรม พระเดชคุณหลวงพ่อเนี่ยคุณยายอาจารย์เนี่ย ซึ่งท่าน ดูแลเราอยู่บังคับเราอยู่ตลอดอยู่แล้วจ้ะตลอดเวลาเลยอะ ต้องรับรู้ว่าท่าน ให้ เราเป็นผู้มีความสุขความสำเร็จตลอดจ้ะ แก้ไขให้ตลอดเวลา แต่ที่ไม่จบไม่สิ้นเพราะว่า ไปทำงานให้บาปนั่นแหละจ้ะ ซึ่งไม่มีสุขอะจ้ะมีแต่เดือดร้อนนะจ้ะ เนี่ยฮะอดีตที่ผิดพลาด ก็ดูแล้วก็อ๋อ เจอละคู่กรรมคู่เวรนั้นคู่กรรมคู่เวรนี้ แล้วพอสาวเข้าไปคู่กรรมคู่เวรไม่ใช่ใครเลย เป็นผู้ที่ให้บารมีสาธิทัศน์กับเราเป็นญาติเรา เป็นพ่อแม่พี่น้องกระทบกระทั่งกัน แล้วทำไมกระทบกระทั่งกันตอนนั้นนิพพานเราเล็กอะ เราโดนตีกรอบด้วยบาปเยอะมาก เขาเลยบังคับเราได้มาก่อนอะ ตอนนี้เราก็เลยต้องมาแก้ แล้วมันเยอะเลยล่ะ มันเลยพัวพันมาถึงตรงเนี้ย แล้วลำดับ ของชาติระยะเวลามันทับซ้อนมาเยอะๆๆๆไง ดังนั้นดูเหมือนมันเยอะมันเหมือนไม่หมดแต่ไงมันก็จะหมดจ้ะ เพราะเราแก้ได้แล้วมันเร็วมากเวลาเราทำนี่เราทำเร็วมาก เวลาเราลบนี่เราลบฟืด อย่างเร็วเลยนะ ลบตลอดสายเลยอ่ะ เขาก็พยายามซุกซ่อนเขาตลอดสายเหมือนกันแหละ สารพัดแบบอ่ะ เราก็ลบ ทางนิพพานทำบุญนิพพานทำบุญนิพพานทำบุญอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วแต่ว่าเราลงลึกขนาดไหนลงลึกขนาดไหนก็ตรองไป เก็บไปเรื่อยอย่างเงี้ยฮะง่ายๆ พอทำไปรู้สึกปลื้มมีความสุขจังเลยนะเห็นไหม สนุกมีความสุขตื่น ตัว ไม่เหงาง่วงอะไรเงี้ย เพราะเรามีเวลาหลับตาลงได้ไงล่ะหรือว่าคำว่าหลับตาลงหมายถึงว่า นอนหลับนะเราไม่ได้หลับจ้ะ เรานอนเฉยๆ แต่เราตื่น เราต้องตื่นด้วยบุญบารมีอ่ะก็คือนึกคิดเรื่องแบบที่ว่ามาเนี่ย ก็คือการทำงานเลยล่ะในการแก้ไข เราก็ พอเรานึกอดีตที่ผิดพลาดเราก็จะได้เจอคู่กรรมคู่เวร พอเราสาวคู่กรรมคู่เวรไปก็ เจอบารมี30ทัศเลยจ้ะ ให้บารมี30ทัศกันมาก่อนล้วนแต่เป็นผู้มีพระคุณ แต่เราดันไปทำร้ายเขา ไปอกตัญญูโดยบาปเขาสั่งนะ ดันไปให้บาปเขาสั่งนั้นแก้ไขได้เลย ก็เอาบารมี30ทัศคืนเลย บารมี30ทัศเรารับมาได้ไม่จำกัดจากศูนย์กลางพระเดชคุณหลวงปู่จ้ะ พระเดชคุณหลวงพ่อคุณยายศูนย์กลางตัวตนที่แท้จริงของเรา ก็คือศูนย์กลางของ จักรวาลพระต้นธาตุต้นธรรมอะหรือว่าศูนย์กลางกายฐานที่7ของตัวตนของเราเองอะล่ะ ของครูบาอาจารย์เรานั่นเองง่ายๆเอง บริษัทวิทัศน์ก็คือความรักความเมตตาเอื้อทอนความปลอดภัยให้โหสิกรรม ก็คืออาการที่เรารัก พ่อแม่เรารักลูกเรา ลูก เรารักพี่น้องเราอย่างเงี้ยนะ เรารักบุคคลที่เรารักนั่นน่ะบริษัททัศน์หมดเลยนะ เรารัก คนที่เรารักอย่างเงี้ยใช่หมดเลย แต่ถามว่าเป็นระดับบริษัททัศน์แค่ไหน ก็จะมีระดับของบริษัททัศน์แต่ทั้งหมดก็เป็นบริษัททัศน์จ้ะ ที่คำว่าตั้งทัศน์ธรรมก็คือ ถ้ามีเปอร์เซ็นต์น้อยๆเราตั้งไปเรื่อยเดี๋ยวก็เยอะๆขึ้นเดี๋ยวเขาเรียกว่าทัพทวี ก็เป็นบริษัททัศน์ที่สมบูรณ์ ไอ้ที่ไม่สมบูรณ์คือเขามีบาปเจือปนอยู่ เดี๋ยวเขาจะถูกคัดออก เขาจะถูกเบียดเบียนหมดไปหมดไปจะเหลือบริษัททัศน์ ที่ล้วนๆไม่มีธรรมอื่นๆเข้ามาปนอ่ะมีเฉพาะธรรมที่เป็นบุญ ดังนั้นบริษัททัศน์ อยู่เต็มหมดเลยอ่ะ เพราะเราอยู่ในนิพพานทำบุญนะยังไม่ได้ไปนิพพานไหนเลย ยังไม่ได้ไปนิพพานของกิเลสอ่ะ เหลือปัญญาคตาธรรมาเราหาบริษัททัศน์ ง่าย แค่นึกถึงก็ได้แล้วนึกก็ได้แล้วอ่ะก็นึกเอาเดี๋ยว นึกเอาหรือว่าจะรอตอนที่ลำบากมากแล้วค่อยนึก <laughs> บางคนรอตอนไหนตอนเจ็บปวดมากตอนแบบว่า โหตอนเจ็บปวดมากนี่หลวงพี่เข้าใจเลยนะ แม้แต่หายใจเนี่ยมันไม่มี คือขนาดลมหายใจเรายังแบบว่าไม่มีช่องที่จะไม่มีความเจ็บเลยอะ อาการนั้นมันเหมือนอาการที่แบบว่า เรารู้สึกว่าถ้า ร่างกายนี้มันไม่น่าอยู่เลยอะ มันไม่ได้อะนะฮะเขาไม่เปิดช่องให้เลยอะ หรือจะนึกตอนนั้นยากๆนะจ๊ะ ยากมาก ก็อย่าดีกว่าเรารู้ว่ามีเหตุการณ์นั้นอยู่เราอย่าเราก็ทำง่ายๆดีกว่า นี่ฮะก็นึกถึง อดีตที่ผิดพลาด หมายถึงว่าถ้าเข้ามานะ เราก็เอาเลยเราไม่กลัวเราไม่ปฏิเสธเราก็นึกให้กระจ่างเลย เอาให้ชัดเลย เหมือนผีมาเงี้ย เราก็ดูผีเป็นยังไงก็ดูให้ชัด ก็ให้วิสัยทัศน์โหสิกรรมไป เขาจะได้มีบารมีสามทัศน์รับจากเรา แล้วก็บารมีสามทัศน์ของการโหสิกรรมรับจากเราไป เขาจะได้มีบารมีสามทัศน์ตอบมาให้เราเพราะเขาได้จากเราไปแล้วเขาจะเอาเป็นทุนต่อไป แล้วก็จะทำเหมือนที่เราทำบอกเขาล่ะ เขาจะทำเป็น แล้วเขาก็ไม่ใช่ใครก็เป็นญาติพี่น้องเราอะไรจ้ะ เป็นพ่อแม่พี่น้องญาติ ซึ่งมีบริษัทท่านให้กันมาก่อนอยู่แล้ว แล้วก็ยังไม่หมดหรอก แล้วเราก็เลิกที่จะไปทำงานให้บาป แต่นั้นอดีตที่ผิดพลาดถ้า ขึ้นมาแล้วก็ตรองแล้วก็ดูให้กระจ่าง แล้วเราก็เจอบริษัททัศน์ทันทีเลยจ้ะ แล้วก็อโหสิกรรมได้ทันทีเลย หรือแม้แต่ บุญที่เราทำก็ตามเนี่ย บุญทุกบุญที่ทำก็คือการแก้กทมคหรือการอโหสิกรรมคู่กรรมคู่เวรนั่นแหละจ้ะ ว่าเราได้อโหสิกรรมคู่เวรอย่างนั้นอย่างนี้อย่างเงี้ย เราก็นึกถึงก็ได้ถ้าอยากนึกถึง หรือถ้ามีแวบเข้ามาหรือว่ามาเขาส่งแบบ ให้เศร้าหมองมาเศร้าเรื่องไหนเรื่องนี้มาก็ดูให้ชัด แล้วก็ดูเลยอ๋อเป็นเรื่องคู่กรรมคู่เวรเป็นเรื่องกทมค แล้วก็ให้บริษัททัศน์จ้ะให้เกิดบริษัททัศน์ขึ้นเลยอโหสิกรรม ให้กับเขาเพราะถ้าเราไม่ทำ เขาจะมี ธรรมที่ไม่ใช่บุญสะสมที่เขาเยอะขึ้นเรื่อยๆจ้ะ ก็คือเขาจะถูกเอาคืนอ่ะ หรือจะบังคับให้เราต้องเอาคืนเขาอ่ะ มันคืออย่างนั้นจ้ะ บาปก็จะบีบว่าเราเอาคืนนะเป็นโอกาสเราเป็นเจ้าหนี้แล้วนะอย่างเงี้ย ที่เราโดนบังคับให้กินอย่างเงี้ยนะเราเป็นลูกหนี้อยู่ แต่นี้ พอเขาสำเร็จจากการบังคับได้เขาเป็นลูกหนี้เราทันทีเลย แล้วก็ เราจะบังคับให้เขากินแล้วเนี่ยอีกรอบหนึ่ง หรือจะกินร่วมกันก็ตาม ดังนั้นต้องเคลียร์ต้องจบให้หมดจะมีอะไรเข้ามาก็เคลียร์ ต้องแก้แล้วดี เพราะตอนนี้เราต้องการบริษัททัศน์เยอะมาก เพื่อแก้ไขทั้งปวงอ่ะวิกฤตทั้งหลายเปลี่ยนเป็นบริษัททัศน์ให้หมด ก็ประมาณนี้ก่อนนะมันจะเยอะมันจะยาว เอาง่ายๆแค่นี้ ก็นอนนึกไป แล้วก็อย่าหลับนึกไปอย่าหลับ ให้นึกว่าพระเดชหลวงปู่ท่าน ก็ให้รับรู้ว่าไม่ใช่ให้นึกว่าจ้ะคือรับรู้ว่าท่านบังคับเราตลอดเวลาเลยจ้ะพระเดชหลวงปู่หลวงพ่อคุณยายเนี่ย พระผู้สร้างเนี่ยนะตัวตนที่แท้จริงของเราเนี่ยบังคับให้เป็นความสุขความสำเร็จตลอด แก้ไขคู่กรรมคู่เวรให้เราตลอด ให้เรารู้ให้เราร่วมมือเนี่ย เอาให้ชัดเจนอย่ากลัวอย่ากังวล หรือถ้ากลัวกังวลมีก็นึกถึงคู่กรรมคู่เวรเขาก็มีอาการอย่างนี้นะ แต่นั้นถือว่าเราใช้หนี้ด้วยนะนี่เราเป็นแบบที่ทำให้ท่านเป็นแล้วอะ ตอนนี้เราเจอสภาพนี้แล้วเพราะฉะนั้น อาการนี้ถือว่าใช้หนี้ให้หมดไปเลยนะใช้หนี้ให้หมดไปเลยนะอะไรเงี้ย ก็บอกเขาไป เขาก็รับรู้ได้ว่าอ๋อนี่เป็นการใช้หนี้ แล้วเขาก็รับอยู่แล้วเพราะเขามันก็ไม่ได้ใครอื่นไกลอ่ะ ก็เป็นพี่น้องพ่อแม่กันทั้งนั้นแหละจ้ะ อดีต ซึ่งเรากำลังจะทำให้เป็นปัจจุบันและเป็น ตลอดที่ถึงธรรมของบุญคือเป็นชาวศิวิไลไง ก็ต้องมาเป็นพี่น้องเกิดจากแหล่งเดียวกัน เป็นโครงสร้างปกติ ต้องเป็นอย่างนั้น แล้วก็จะให้ บริษัททัศน์ซึ่งกันและการรักษาบริษัททัศน์ซึ่งกันและกันจ้ะ เนี่ยฮะยุคของชาวศิวิไลจะเป็นอย่างนี้เรากำลังสร้างขึ้นให้เป็นอย่างนี้ แต่ตอนนี้เขาพยายามจะไม่เป็นจ้ะ เขาบีบให้เบียดเบียนกันละ บีบให้มาเข้ามาเจอกันให้มาเบียดเบียนกันละให้หนี ไม่พ้นต้องมาเบียดเบียนกันต้องมาทำร้ายกันต้องมา ทำร้ายกันอะ มาแย่งบริษัททัศน์กันหรือว่ามาแย่งปัจจัยสี่กันเนี่ย เราก็เลยต้องแก้จ้ะ เราต้องให้บริษัททัศน์เกิดขึ้น เขาจะไม่ให้บริษัททัศน์กันเราเลยต้อง ให้อะ และเวลาเราทำเราก็บอกว่าให้ทุก ท่อทานบุญเลยหรือว่าทุกทั้งหมดทั้งนิพพานทำบุญหรือว่า ทั้งหมดเลยทั้งที่มีวิญญาณธาตุแล้วก็ไม่มี จะเป็นดินอากาศฟ้าต้นไม้อะไรทั้งหมด ก็ให้ได้รับ การโหสิกรรมจากเรา ให้รับใบเสริมธาตุของการโหสิกรรมจากเราให้หมดเลย ก็ให้ไปให้ไป เอาบริษัทธาตุไปฝากไว้กับทุกท่อทานบุญเลยเนี่ย เหมือนที่เราไปฝากเงินในธนาคารนั่นแหละ ตอนนี้เรามีบริษัทธาตุไม่จำกัดก็ไปฝากให้หมดเลยให้เขารับฝากรับฝาก บางที่ไม่รับฝากเพราะเขาไม่โหสิกับเรา ก็ให้ไปเรื่อยๆจ้ะ ให้ไปให้ไป ที่ไม่โหสิเพราะว่ามีบาปอยู่อ่ะ แต่เมื่อบริษัททัศน์ไปถึงเขาแล้วบาปจะถูกเบียดเบียนเลยนะ พอบาปถูกเบียดเบียนเขาหายไปเป็นบริษัททัศน์บริษัททัศน์ก็เข้าไปยึดแทน เขาก็จะรับจ้ะเขาจะโหสิแล้วก็จะรับบริษัททัศน์เรา30 ทัศน์จากเรา และมี30 ทัศน์นั้นก็ต้องมาถึงเราอ่ะจ้ะก็จะพังพูมาที่เราทั้งหมดเลย เราให้บริษัททัศน์ไปฝากไว้กับทุกท่อทานบุญทั้งนิพพานทำบุญทั้งหมด บริษัททัศน์ทั้งหมดของทุกท่อทานบุญ ก็มาที่เราหมดเลยจ้ะเห็นไหม มันดีจ้ะ แค่นึกๆเอาอ่ะนอนนึกๆนึกๆเอาอย่าหลับ เหมือนคนที่เขามีปัญหาชีวิตอ่ะเขาหลับไม่ลงหรอกอ่ะ เขาก็คิดไปทั้งคืนแหละ ว่าจะเอายังไงจะแก้ไงหรือจะโดนอะไรอย่างเงี้ยฮะ คราวนี้เราก็มาทำเรื่องอย่างเงี้ยดีกว่า เรื่องแบบที่เราว่ามาทั้งหมดอ่ะ เอางี้ดีกว่าเป็นการแก้ปัญหาตัวเราและแก้ปัญหาทุกท่อทานบุญด้วยจ้ะ เราไม่ใช่แก้ปัญหาเฉพาะตัวเรา เพราะปัญหานั้นมันคือบาป มันคือกตมขอ ที่บาปเขาแยกกันทำงานประสานกัน หรือถ้าเอาง่ายๆคือคู่กรรมคู่เวรนะจ๊ะ เอาแบบง่ายๆนี่ก่อนอย่างเงี้ยนะจ๊ะ